สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับพศเก้าหนึ่งเก้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยทำความสะอาดปูชนียสถาน ภายในวัดเพื่อให้เกิดความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย และเป็นการร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อสืบทอดวัฒนธรรมต่อไป ณ วัดหนองเรือ ตำบลท่าตะเกียบ อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สอง สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการแจกจ่ายลูกพันธุ์ปลานิลจำนวน สองหมื่น ตัว ลูกพันธุ์ปลาตะเพียนจำนวน หนึ่งหมื่น ตัว ให้กับกลุ่มเครือข่ายนักพัฒนา บ้านห้วยหีบเหนือ ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร เพื่อนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์เป็นอาหารโปรตีนและจำหน่ายเพิ่มรายได้ ณ ตำบลนนหอม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการงานพัฒนาและช่วยเหลือประชาชน ในโครงการส่งเสริมการเลี้ยงแพะ ซึ่งมีสมาชิกกลุ่มจำนวน เก้า ราย เพื่อเป็นการสร้างรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิตในระดับชุมชน สามารถเป็นต้นแบบในการรวมกลุ่มอาชีพให้กับชุมชน มีความรักสามัคคีพึ่งพาตนเอง และลดการพึ่งพาจากปัจจัยภายนอกนะคะ โดยหน่วยก็ได้ดำเนินการสร้างโรงเรือนสำหรับการเลี้ยงแพะ ณ บ้านน้ำพุพัฒนาหมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ